ในวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสอง เพชบุตประเทศฝรั่งเศส André Bamberski ได้รับโทรศัพท์จากอดีตภรรยาซึ่งอาศัยอยู่ในเยอรมนี เธอโทรมาเพื่อบอกว่าลูกสาวของพวกเขาได้เสียชีวิตแล้ว ในตอนนั้น André ทำอะไรไม่ถูก นี่เป็นเช้าที่โลกของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล และเขาก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางไปที่เยอรมนี และในตอนนั้นเองที่เขาพบกับความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับการเสียชีวิตของลูกสาว และผู้ต้องสงสัยก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลในเยอรมนี André ถามกับตัวเองว่าเขาจะไปสุดได้แค่ไหนเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว ซึ่งคำตอบของเขาก็พาเข้าสู่การต่อสู้ที่หนักหน่วงและยาวนานกับระบบความยุติธรรมระหว่างประเทศที่ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย ในที่สุด André ก็ตัดสินใจใช้วิธีแบบสุดขั้วเพื่อต่อกรกับชายผู้ฆ่าชีวิตลูกสาวของเขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามไปกับผมได้ใน Criminal Mind ตอนแผนล่าหมอโรคจิต รินเดา ประเทศเยอรมนี ช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสอง Dieter Krombach หมอโรคหัวใจชื่อดังของเมืองรินเดา ได้โทรศัพท์หาโรงพยาบาล และแจ้งว่ามีคนหมดสติอยู่ในบ้านของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงเขาก็ร้อนรนมากแล้วพูดว่าผมว่ามันสายไปแล้ว และพาไปที่เด็กสาวที่นอนราบอยู่ ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตแล้ว สภาพศพเริ่มแข็งทื่อ เด็กสาวคนนี้คือลูกเลี้ยงของเขา ซึ่งมาอยู่บ้านนี้พร้อมกับแม่ของเธอ ชื่อของเด็กสาวคนนี้ก็คือ Kalinka และตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบศพของเธอพบว่ามีเข็มฉีดยาปักอยู่ที่แขน และหมอครอมบักก็บอกว่าเขาฉีดแคลเซียมให้กับ Kalinka เพื่อพยายามช่วยชีวิตของเธอ เขาให้เหตุผลว่าอากาศร้อนมาก และเมื่อวานก่อน Kalinka ตากแดดทั้งวันจนเป็นลมแดด และเธอก็เสียชีวิตลงในวันถัดมา หลังจากนั้นพวกเขาได้นำศพของ Kalinka ลูกสาวของเขาที่เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาล และแม่ของเธอได้โทรบอกพ่อแท้ๆของเธอที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ซึ่งเมื่อเขาได้รับโทรศัพท์จากเธอ เขาก็เดินทางมาที่รินเดาในทันที และวันต่อมาพ่อของ Kalinka ซึ่งก็คือ André ก็รีบขับรถไปที่โรงพยาบาล เพื่อมองหน้าลูกสาวอันเป็นที่รักเป็นครั้งสุดท้าย และอธิษฐานขอให้เธอไปสู่สุคติ วันถัดมา André มาที่บ้านของหมอคอมบัก และได้ถามเด็กชายนิโคล่าที่ตอนนั้นอายุราว สิบสอง ปี เป็นลูกชายคนเล็กของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น นิโคล่าบอกกับ André ว่าวันนั้นพวกเขาใช้ชีวิตกันแบบปกติมากๆ Kalinka ก็ไม่ได้ดูเหนื่อยเกินไปหรือผิดปกติอะไรเลย André จึงเริ่มสงสัยว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล เพราะจู่ๆเด็กสาวสุขภาพแข็งแรงจะเสียชีวิตกระทันหันได้อย่างไร เขาพยายามค้นคว้าเรื่องลมแดดและเรื่องสภาพอากาศของเมืองลินเดา ปรากฏว่ารินเดามีอากาศค่อนข้างอบอุ่น อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดที่จะฆ่าชีวิตคนได้ และ André ก็ตัดสินใจว่าเขาจะไม่เชื่อว่า Kalinka เสียชีวิตเพราะเป็นลมแดด แต่เขาก็ไม่อาจรู้ได้ว่าเธอสิ้นใจด้วยสาเหตุอะไรกันแน่ จนพิธีฝังศพของ Kalinka ได้ถูกจัดขึ้นที่เมืองเพรสบุตประเทศฝรั่งเศส ก็มีข่าวลือมาเข้าหูของ André ว่าลูกสาวของเขาเสียชีวิตเพราะว่ายาบางชนิดที่พ่อเลี้ยงของเธอฉีดให้เพื่อทำผิวเป็นสีแทน เมื่อได้ยินแบบนั้น André จึงขอให้แม่ของ Kalinka ส่งสำเนาเอกสารชันสูตรศพให้เขาด้วย หลังจากเธอกลับไปที่เยอรมนี แต่จนผ่านไปแล้วสองสัปดาห์ เขาก็ยังไม่ได้รับเอกสารผลชันสูตร และนั่นทำให้ André โมโหมาก และพยายามติดตามเอกสารเหล่านั้น โดยยื่นคำร้องต่อศาล จนในที่สุดในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสอง เกือบสามเดือนหลังจากที่ Kalinka เสียชีวิต เขาก็ได้รับสำเนาผลชันสูตร ปรากฏว่าเอกสารนั้นเป็นภาษาเยอรมันทั้งหมด André จึงให้คนอื่นครับช่วยแปล และเขาจึงได้รู้ว่าการตายของ Kalinka เกิดจากมีก้อนอาหารไหลย้อนเข้าไปในหลอดลม ทำให้เธอสำลักและขาดอากาศหายใจ แต่เจ้าหน้าที่ชันสูตรก็ไม่ยอมระบุสาเหตุการเสียชีวิตลงในเอกสาร ตอนนั้น André รู้ได้ทันทีเลยว่าเขาได้เจอกับเงื่อนงำบางอย่างเข้าแล้ว และเขาได้ถามอดีตภรรยาว่าคิดอย่างไรกับผลชันสูตร แต่เธอกลับบอกเขาว่าเธอยังไม่ได้อ่านมันเลย André สตันไปแป๊บหนึ่งครับ และเขาก็สงสัยว่าทำไมเธอไม่อยากรู้บ้างเหรอว่า Kalinka เป็นอะไรถึงเสียชีวิต เมื่อ André ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถพึ่งพาอดีตภรรยาได้ เขาเลยตั้งหน้าตั้งตาตรวจสอบผลชันสูตรอย่างจริงจังต่อ และเขาได้พบกับรายละเอียดเกี่ยวกับแผลบริเวณอวัยวะเพศ แต่เอกสารไม่สามารถระบุได้ว่ามีการร่วมเพศหรือไม่ แม้ว่า André จะรู้สึกสับสนหลายอย่างในตอนนั้น แต่สิ่งที่เขามั่นใจมากก็คือ เรื่องนี้เนี่ยมันมีเงื่อนงำ และนี่ไม่ใช่การตายโดยธรรมชาติอย่างแน่นอน เอกสารที่ André ได้รับยังระบุอีกว่าไม่มีการสืบสวนอย่างจริงจังเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเด็กสาว ตำรวจได้โทรไปฝากคำถามให้กับหมอครอมบัก และเขาอ้างว่าเขายุ่งมาก และจะตอบคำถามของตำรวจผ่านทางจดหมายในภายหลัง การสอบปากคำต่อหน้าจึงไม่เคยเกิดขึ้นเลย ในจดหมายที่หมอครอมบักเขียนตอบตำรวจเขาเขียนว่าเขาได้เตรียมยาต่อต้านภาวะช็อกให้กับ Kalinka แล้วก็พยายามฉีดมันเข้าสู่หัวใจ แต่ในจดหมายมันไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลย André จึงได้ยื่นอุทธรณ์ต่อสำนักงานอัยการสูงสุดในกรุงมิวนิกเพื่อให้ตรวจสอบหลักฐานเกี่ยวกับการฉีดยาตามที่หมอครอมบัคเขียนไว้ เจ้าหน้าที่ชันสูตรที่เมืองมิวนิกได้รับชิ้นส่วนผิวหนังที่ระบุว่ามันเป็นบริเวณที่มีการฉีดยาที่แขนของ Kalinka และในทางพิษวิทยา พวกเขาก็ไม่พบสารพิษที่เป็นอันตราย แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ชันสูตรก็ให้ความเห็นว่า จากคำให้การของหมอครอมบัคที่บอกว่าเขาได้พบเด็กสาวอยู่ในสภาพแข็งทื่อนอนอยู่บนเตียง ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากในมุมมองของคนที่เป็นหมอด้วยกัน ที่เขาจะพยายามช่วยชีวิตคนที่ตายไปแล้ว แต่มันก็ไม่ได้พิสูจน์ได้ว่าเขาจะมีเจตนาฆ่าชีวิตเธอ เพียงแต่มันส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของคอมบัคต่อศาล เพราะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขากำลังโกหก ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าแปดสาม เกือบหนึ่งปีหลังจากการเสียชีวิตของ Kalinka André ก็ยังคงหมกมุ่นและจดจ่อที่จะหาคำตอบที่แท้จริง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเขากันแน่ เขาได้เขียนจดหมายถึงอัยการและถามถึงการสืบสวนขั้นต่อไป แต่คำตอบที่ได้ก็คือ Kalinka เสียชีวิตโดยธรรมชาติและจะไม่มีการสืบสวนต่อ เขาคิดว่ารอต่อไปคงไม่ได้เรื่องแน่ André จึงพิมพ์ใบปลิวขึ้นครับ และทำสำเนาประมาณ ห้าพัน ฉบับด้วยกัน ขึ้นเครื่องบินจากเพรสบุตไปยังรินเดา เขาใจร้อนรุ่มและคิดว่าทุกคนจะได้รู้เรื่องบ้าๆนี้ด้วยกัน เมื่อเขาไปถึงที่รินเดาครับ ตอนนั้นเนี่ยมีเทศกาลเบียร์ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาในเมืองรินเดา และ André เนี่ยก็เริ่มแจกใบปลิวของเขา ซึ่งมีใจความว่า พวกคุณต้องรู้ว่ามีอาชญากรอยู่ในเมืองรินเดา และเขาคือหมอที่ชื่อว่าครอมบัก เขาฆ่า Kalinka ลูกสาวของผม นอกจากนี้รายงานทางการแพทย์ยังระบุอีกว่ามีร่องรอยการร่วมเพศ แต่ยังถูกเพิกเฉย เป็นเพราะอะไรกันแน่ และผมจะขอเรียกร้องความยุติธรรมนี้ต่อหน้าสาธารณชน André จึงเริ่มแจกใบปลิวไปทั่วเลยไม่สนว่าใครเป็นใคร เป้าหมายของเขาก็คือกระจายเรื่องราวนี้ออกไปให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ และในวันนั้นเองครับ ลูกสาวคนหนึ่งของครอมบัคก็มาพร้อมกับตำรวจท้องที่ควบคุมตัว André เนี่ยไปสอบปากคำ แต่สุดท้ายแล้วครับ André เนี่ยก็ถูกปล่อยตัวออกมา André เนี่ยได้สืบทราบมาว่าในการชันสูตรศพของ Kalinka เนี่ยคอมบัคเนี่ยไปที่นั่นด้วย เขาจึงสงสัยครับว่าเขาไปทำไม ต่อมาครับคอมบัคก็ออกมาแก้ต่างว่าเขาแค่ไปชี้ศพของ Kalinka เท่านั้นไม่ได้มีส่วนร่วมในการชันสูตร ซึ่งแพทย์ชันสูตรก็รายงานว่าไม่มีร่องรอยการร่วมเพศ แถมยังแต่งและทำความสะอาดศพจนเกิดความเสียหายต่อหลักฐานอย่างมากเลย เพราะขณะนั้นเองเนี่ยศพก็เน่าเปื่อยมากแล้ว ถ้าเพื่อนๆจำได้ตอนที่ André ดูรายงานผลชันสูตรที่แปลจากภาษาเยอรมัน มันระบุว่ามีแผลบริเวณอวัยวะเพศก็จริง แต่ว่าไม่มีรายละเอียดอะไรมากนัก แถมแพทย์ชันสูตรยังบันทึกว่าได้ตรวจสอบสารคัดหลั่ง และเบาะแสร่องรอยต่างๆ ในบริเวณอวัยวะเพศอย่างละเอียด แต่กลับไม่ระบุผลการตรวจพวกนั้นเลย บอกแค่ว่าไม่พบร่องรอยการร่วมเพศ แล้วก็จบแบบดื้อๆ แต่การจะกล่าวหาว่าหมอครอมบัคเป็นคนทำให้ผลชันสูตรส่วนนั้นหายไป ก็คงต้องกล่าวหาผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาอีกไม่ต่ำกว่า ห้า คน จึงเป็นเรื่องที่ยากครับที่จะด่วนสรุปโดยไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า สามปีหลังจากการเสียชีวิตของ Kalinka André ได้ขอให้นักข่าวลงบทความเรื่องนี้ลงในหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศส นักข่าวได้ขอสัมภาษณ์แม่ของ Kalinka ด้วย แต่เธอกลับบอกว่าฉันเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้ว ตอนนั้นเธอย้ายมาอยู่ที่ตูลูสประเทศฝรั่งเศส และเลิกกับคอมบัคแล้วเพราะว่าเขานอกใจเธอ แต่เธอก็ยอมรับว่ายังติดต่อกับเขาอยู่บ้าง และเธอก็บอกกับนักข่าวว่าเธอไว้ใจหมอคอมบัคมาก และเธอเชื่อในสิ่งที่เขาอธิบายเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวของเธอ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหมอที่มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา คงจะมีแต่สามีเก่าเธอที่กล่าวหาครอมบัค และแถมคิดว่าตัวเธอเองมีส่วนรู้เห็น เธอเชื่อว่า André เนี่ยมีความแค้นต่อครอมบัค และตัวเธอก็เลยหาหนทางแก้แค้น แล้วนักข่าวก็ได้มีโอกาสคุยกับหมอครอมบัคตรงๆ และเขาบอกว่าที่ André Bamberski กล่าวหาผมตั้งแต่แรกก็เพราะว่าเขาน่ะเป็นบ้า ในปีเดียวกันนั้นครับ André ก็ได้รู้ว่าคณะกรรมาธิการได้ขอให้อัยการพิจารณาการสอบสวนใหม่ และขุดศพของ Kalinka ขึ้นมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรายงานชันสูตรหลังขุดศพบอกว่าไม่มีตัวอย่างอวัยวะของ Kalinka ให้ตรวจสอบ ทั้งๆที่แพทย์ชันสูตรในตอนแรกบอกว่าส่งตัวอย่างอวัยวะทั้งหมดมาพร้อมกับศพของ Kalinka แล้ว ซึ่งนี่มันชัดเจนแล้วว่ามีการยึดหลักฐานเก็บไว้ André เชื่อว่าคอมบัคเป็นคนที่ฆ่าชีวิตของ Kalinka แน่ๆ และเขาตั้งมั่นว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ และราวกับโชคชะตากลั่นแกล้ง ทางเยอรมนีก็ปิดการสืบสวนนี้อีกครั้งหนึ่ง André ได้เริ่มหมดหวังกับทางฝั่งเยอรมนี แต่ทันใดนั้นเองครับก็มีคนบอกเขาว่า Kalinka เป็นพลเมืองของฝรั่งเศส ดังนั้นถ้าหากใช้กระบวนการยุติธรรมของฝรั่งเศสก็อาจจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับเธอได้ ในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าแปดหก André ก็ได้จ้างทนายความที่ปารีสเพื่อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบหลักฐานอวัยวะที่หายไปของ Kalinka เพราะดูน่าจะมีการจงใจปกปิดหลักฐาน ส่วนคอมบัคเองจึงจ้างทนายในฝรั่งเศสเพื่อดำเนินการทางกฎหมายแทนเขา เพราะเขาจะไม่มาฝรั่งเศสอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนั้นเองไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่า Kalinka เสียชีวิตอย่างไรกันแน่ และคอมบัคเองก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทำให้ไม่สามารถเอาผิดใครได้เลย แถมในสมัยนั้นภาพลักษณ์ของคนที่เป็นหมอนั้นดูดีมากๆ เมื่อเทียบกับชายคนหนึ่งที่หมออ้างว่าเขาเนี่ยเป็นบ้า ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการในฝรั่งเศสก็ดำเนินไปอย่างเชื่องช้าและยืดเยื้อ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดแปด หก ปีหลังจากที่ Kalinka เสียชีวิต แพทย์ชาวฝรั่งเศส สาม คนก็ได้สรุปว่าเธอเสียชีวิตหลังจากมีอาการช็อกซึ่งเกิดจากการดำเนินการทางการแพทย์ของหมอครอมบัคทำให้เกิดอาการสำลัก และ Kalinka ก็ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตด้วยสาเหตุนั้น จึงมีการส่งคำฟ้องร้องหมอคอมบัคให้กับศาลอัสซีดในข้อหาฆาตกรรม และในวันที่ เก้า มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เกือบ สิบสาม ปีหลังจากที่ Kalinka เสียชีวิต ศาลอัสซีดก็ได้ประกาศคำตัดสินให้หมอครอมบัคจำคุก สิบห้า ปี ด้วยข้อหาใช้ความรุนแรงโดยเจตนา เป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตโดยไม่มีเจตนา และได้มีหมายจับออกมาจากทางการฝรั่งเศส แต่หมอคอมบัคอยู่ในเยอรมนี และเขาก็ได้ร้องขอให้มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดน André ดีใจครับที่ศาลตัดสินให้ครอมบัคได้รับโทษ และรอวันที่เขาจะมาฝรั่งเศสเพื่อชดใช้ความผิด André พูดอย่างดีใจว่ามันจบแล้วทุกอย่างจบแค่นี้แหละ แต่ต่อมาครับในเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า André ได้พบว่ามีเอกสารของกระทรวงยุติธรรมเขียนว่าโปรดอย่าดำเนินการตามคำพิพากษาของนายครอมบัค ปรากฏว่ามีการขัดขวางทางการเมืองในการเอาผิดหมอครอมบัค และทางการเยอรมนีได้อ้างว่าเขาได้ถูกสอบสวนไปแล้ว และครอมบัคได้ถูกตัดสินว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นจะไม่มีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนใดๆทั้งสิ้น André ได้กลุ้มใจกับกระบวนการทางกฎหมาย แต่เขาก็พยายามสู้มามากกว่า สิบสาม ปีแล้ว และนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมายอมแพ้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ André ยังคงมีความหวัง และเขาไม่เคยพูดว่าเขาถอดใจไปแล้ว จนในเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีนักข่าวติดต่อมาจากรินเดา และบอกกับ André ว่าหมอครอมบัคได้ข่มขืนคนไข้ของเขา ซึ่งเธออายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น André จึงมีไฟในใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นไง ฉันคิดถูกแล้ว ไอ้หมอคอมบัคเป็นพวกบ้ากามวิตถารจริงๆด้วย ในตอนนั้นดีเทอร์ครอมบัคได้ถูกตัดสินให้จำคุก สอง ปี โดยรอลงอาญาและถูกยึดใบประกอบวิชาชีพ และคอมบัคก็ต้องปิดคลินิกของเขา André คิดว่าสิ่งนี้ยังไม่สาสมกับสิ่งที่เขาทำกับ Kalinka ดังนั้นเขาจึงเริ่มตามคอมบัคโดยการจ้างนักสืบเพื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับครอมบัค เขาทำแบบนั้นโดยไม่พักจากปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึงปี สองพันสี่ ซึ่งเขาพบว่าหมอครอมบัคไปทำงานแทนหมอที่ลา และเขาทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ แต่ André ก็ยังไม่พบหลักฐานที่บอกว่าเขาเนี่ยล่วงละเมิดใครอีก แต่คนแบบนี้จะเลิกนิสัยเดิมๆได้จริงเหรอ ต่อมาในปี สองพันหก ยี่สิบสี่ ปีหลังจากการเสียชีวิตของ Kalinka หญิงสาวคนหนึ่งที่เข้ารับการรักษาในคลินิกเล็กๆในเมืองเรเดนทาวและหมอคนใหม่ของคลินิกนี้มีชื่อว่าดีเทอร์ครอมบัคและมาจากเมืองรินเดาซึ่งเธอก็เกิดความสงสัยว่าทำไมหมอคนนี้จึงย้ายเมืองมาจากเมืองที่สวยงามอย่างรินเดาและมาที่นี่และเธอก็ได้เริ่ม search หาข้อมูลของครอมบัคเธอพบว่าเขาเคยก่ออาชญากรรมทางเพศมาและเธอได้อ่านเรื่องราวของ Kalinka ในอินเทอร์เน็ตซึ่งเธอครับตกใจมากแต่เธอก็คิดว่าอยากให้แน่ใจว่าเป็นครอมบัคเดียวกันหรือเปล่าและเมื่อเธอมั่นใจแล้วว่าเป็นคนเดียวกันเธอจึงแจ้งทางการไปสามที่เขียนจดหมายถึงสำนักข่าวอีเมลหานายกเทศมนตรีและสมาคมแพทย์ขึ้นทะเบียนและเธอก็ได้ติดต่อหา André ด้วยจากการแจ้งทางการไปของหญิงสาวคนนี้ทำให้เกิดการตรวจสอบและเขาพบว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครอมบัคได้ปลอมแปลงเอกสารและใช้สำเนาใบประกอบวิชาชีพที่ถูกยึดไปแล้วของเขาเพื่อทำงานตามคลินิกต่างๆทั่วเยอรมนีตำรวจอาชญากรรมของโคบวกรวบตัวเขาได้ก่อนที่เขาจะหนีออกนอกประเทศและในปี สองพันเจ็ด คอมบัคก็ถูกพิจารณาคดีในศาลจริงๆแม้ว่ามันจะเป็นเพียงข้อหาประกอบวิชาชีพโดยไม่มีใบอนุญาตก็ตาม André ได้เข้าไปฟังในศาลครั้งนี้ด้วยและมีการขึ้นให้การของพยานบางส่วนที่บอกว่าครอมบัคกระทำความผิดทางเพศมาโดยตลอดศาลก็ตัดสินให้เขาจำคุก ยี่สิบแปด เดือนและ André ก็พอใจที่อย่างน้อยเขาก็ได้รับโทษและเรื่องราวก็ดูเหมือนจะจบลงแต่แล้วครับดีเทอร์คอมบัคก็ถูกปล่อยตัวก่อนกำหนดในเดือนมิถุนายนปี สองพันแปด ในตอนนั้นคอมบัคเขากลับไปอยู่ที่ชายเด็กในประเทศเยอรมนีและด้วยความคับข้องใจของ André เขาจึงแอบตามไปดูคอมบัคตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่ชายเด็กจนวันหนึ่งครับคอมบัคก็ได้ประกาศขายบ้านและในตอนนั้นเอง André ก็คิดว่าเขาจะหนีไปไหนอีกนะ André กังวลใจและรู้สึกว่าคราวนี้ความหวังที่จะนำตัวคอมบัคเข้าคุกคงลิบหลี่มากแล้วจริงๆจากปี หนึ่งเก้าแปดสอง จนตอนนี้ปี สองพันเก้า ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีมันเหมือนจะจบด้วยดีไม่รู้กี่ครั้งแต่แทนที่มันจะเป็นแบบนั้นคอมบัคกลับรอดตัวไปได้ทุกรอบ หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเอง ในเดือนกันยายนปี สองพันเก้า André ก็ได้ตัดสินใจวางแผนอุกอาจขึ้นก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปเขาวางแผนที่จะลักพาตัวคอมบัคไปที่ฝรั่งเศสเพื่อให้เขาได้ไปรับโทษถึงแม้มันจะมีความเสี่ยงสูงแต่ André ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผลลัพธ์มันต้องคุ้มค่า André จึงเดินทางไปที่เบรเกนในประเทศออสเตรียเพื่อหาคนมาช่วยทำงานนี้เขาได้แปะใบปลิวเป็นภาษาเยอรมันทุกที่ทุกร้านอาหารทุกโรงแรมในเบรเกนในใบปลิวมีภาพถ่ายของครอมบัคและเขียนว่าตำรวจสากลต้องการตัวเขาและขอความช่วยเหลือในการส่งตัวจากเยอรมนีไปที่ฝรั่งเศสในที่สุดชาวออสเตรียคนหนึ่งก็ติดต่อมาหา André ชื่อของเขาก็คืออันทอนพวกเขานัดเจอกันที่ทะเลสาบโบเดน André ถามเขาว่าต้องการค่าตอบแทนเท่าไหร่แต่อันทอนไม่ได้ต้องการเงินจากเขาและอันทอนก็หัวเราะก่อนที่จะปฏิเสธเงินแล้วคุณเนี่ยต้องการอะไร ผมแค่อยากจะช่วยคุณ เรื่องนี้มันมีค่าใช้จ่ายอยู่นะ อ๋อใช่ แต่เรื่องเงินเอาไว้ก่อนเถอะ แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ นี่ผมจะบอกให้นะ ยิ่งรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีต่อตัวคุณ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน และนี่คุณ André คุณกลับไปรอฟังข่าวดีที่ตูรุตได้เลย อันทอนได้จ้างแก๊งชาวรัสเซียสองคน ค่าจ้างก็คือคนละ หนึ่งหมื่น ยูโรให้ไปกับเขา เขาเตรียมรถที่มีฟิล์มติดกระจกสีดำที่ด้านหลัง ซึ่งเหมาะจะใช้ทำภารกิจนี้ พวกเขาไปดักรอคอมบักที่หน้าบ้าน และเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มคอมบักก็กลับมาที่บ้าน พวกเขาไม่รอช้าครับทำทีไปเคาะประตูบ้าน และเมื่อคอมบักเปิดออกมา อันทอนก็ถามว่า คุณคอมบักใช่ไหมครับ เขาก็ตอบว่า ใช่ ต้องการอะไร ก่อนจะทันรู้ตัวชายชาวรัสเซียสองคนก็จู่โจมรวบตัวคอมบักเอาไว้ทันที เขาดิ้นรนขัดขืนและร้องโวยวายให้คนช่วย แต่พวกเขาก็จัดการคอมบักไว้ได้อย่างอยู่หมัด มัดมือและเท้าของเขาไว้ด้วยเทป และเอาขึ้นรถ คอมบักพูดขึ้นว่า พวกแกจะพาฉันไปไหนน่ะ ไปฝรั่งเศสเหรอ พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะให้เงินพวกแกห้าแสนยูโรเลย ปล่อยฉัน และอันทอนที่กำลังขับรถอยู่ตอบเขาว่า ไม่ละ เราจะไม่กลับ และเราก็ไม่ได้อยากได้เงินแกด้วย อันทอนขับรถมาจนถึงมูฮุส ในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงที่ฝรั่งเศสจนได้ และตัดสินใจปล่อยตัวคอมบักไว้ที่ไหนสักแห่งในเมือง พวกเขาเลือกที่ค่อนข้างลับตาคน และลากตัวคอมบักลงไป และปล่อยตัวเขาไว้ใกล้กับอาคารสำนักงานศุลกากร ตอนนั้นเวลาประมาณตีสามยี่สิบนาที André ได้รับโทรศัพท์เสียงปลายสายพูดว่า คุณโทรหาตำรวจมูฮุสนะ ผมปล่อยเขาไว้หน้าสำนักงานศุลกากร André ทั้งแปลกใจและดีใจมันง่ายแบบนี้เลยเหรอ เขารีบโทรแจ้งตำรวจมูฮุสและเล่าเรื่องราวของเขา และแจ้งสถานที่ที่พบคอมรัก และยืนยันกับตำรวจว่าชายคนนี้เป็นที่ต้องการตัวของทางการ สิบนาทีต่อมาตำรวจบอกกับ André ว่า ฮัลโหล เราพบตัวเขาแล้ว คุณทำร้ายเขาหนักขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่ได้ทำ ผมอยู่ที่ตูลุส André จองโรงแรมและเดินทางไปที่มูฮุส เมื่อเขามาถึงตอนประมาณห้าโมงเย็น ตำรวจก็มาเคาะประตูห้อง และพาเขาไปเพื่อสอบปากคำและแสดงตัวต่ออัยการศาล เมื่อ André ไปถึงพบว่าพวกเขาตั้งแถวเกียรติยศรอเขาที่ห้องโถงของสถานีตำรวจ ยืนตรงและส่งเสียงปรบมืออันกึกก้อง André เริ่มมีความหวังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เขารู้ว่าครอมบักอยู่ที่นั่น แต่ตัวเขาก็ถูกตั้งข้อหาส่งเสริมให้มีการลักพาตัว เมื่อ André เป็นฝ่ายพลเรือนที่ฟ้องต่อจำเลยคอมบักในข้อหาฆาตกรรม ในขณะเดียวกันฝ่ายจำเลยก็ยื่นฟ้อง André ในข้อหาลักพาตัว André ยืดอกยอมรับว่าเป็นเขาเองที่ขอให้มีการลักพาตัวครอมบักมาที่ฝรั่งเศส แต่เขาก็ไม่เคยสั่งให้ใครทุบตีคอมบักหรือใช้ความรุนแรง และศาลเห็นว่าการกระทำของ André เกิดจากศีลธรรมบีบบังคับ เขาต้องการให้มีการพิจารณาคดีคอมบักไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไร นี่ไม่ใช่จุดประสงค์เพื่อแก้แค้น แต่เป็นเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในสังคม ทางการฝรั่งเศสควบคุมตัวคอมบักไว้ และแม้จะมีการร้องขอจากทางการเยอรมนีให้ส่งตัวเขากลับไป แต่ฝรั่งเศสก็ยืนยันที่จะไม่ทำตาม และคอมบักจะต้องได้รับการพิจารณาคดี ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด มีการพิจารณาคดีที่ศาลอัสซีสในปารีส เป็นข้อหาเดียวกันกับที่ศาลตัดสินให้เขามีความผิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ปี สองพันสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า ปีหลังจากการเสียชีวิตของ Kalinka นี่เป็นครั้งแรกที่ André จะได้เผชิญหน้ากับ Dieter Krombach ชายผู้ฆ่าชีวิตลูกสาวของเขา André ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า สิ่งแรกที่ผมคิดและจะพูดก็คือ ทั้งหมดนี่ก็เพื่อ Kalinka ลูกสาวของผม การพิจารณาคดีดำเนินไปเกือบสัปดาห์ และในวันที่ หก เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าคอมบักมีอาการหัวใจวาย และจากวันนั้นคอมบักก็ไม่ได้มาขึ้นศาลอีกเลย André รู้สึกหัวเสียมากและเขาคิดว่าเอาอีกแล้วเหรอ หก เดือนต่อมามีการพิจารณาคดีอีกครั้งหนึ่ง หลังจากทางการฝรั่งเศสดูแลสุขภาพของคอมบักให้พร้อมรับมือกับความเครียด และในครั้งนี้มีผู้หญิงที่เคยถูกคอมบักล่วงละเมิดมาให้การต่อศาลด้วย เหยื่อของคอมบักเล่าว่าเขามักจะอ้างว่าพวกเธอขาดธาตุเหล็กและฉีดยาให้ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งของการรักษา พวกเธอจะรู้สึกเหมือนเป็นอัมพาต และในตอนนั้นเองที่คอมบักจะลงมือข่มขืน หญิงสาวชาวเยอรมันเหล่านั้นไม่กล้าไปแจ้งความ หรือบางทีแจ้งความไปแล้วตำรวจก็ไม่เชื่อพวกเธอ และไม่ให้การช่วยเหลือ แม่ของ Kalinka เข้ารับฟังผู้หญิงเหล่านั้นพูดในศาล เธอเพิ่งตาสว่างว่า Dieter Krombach ไม่ใช่คนดี เขาเคยวางยานอนหลับเธอเพื่อมีอะไรกับผู้หญิงอื่นในบ้านของพวกเขาเอง และเธอตระหนักได้ว่า André คิดถูกมาตลอด André และอันทอนต้องโทษจำคุกหนึ่งปีในข้อหาลักพาตัวคอมบัก แต่สำหรับ André มันเป็นโทษรอลงอาญา ส่วน Dieter Krombach ถูกจำคุก สิบห้า ปี ด้วยข้อหาใช้ความรุนแรงอันเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย โดยไม่มีเจตนา และในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ คอมบักก็ถูกปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลด้านสุขภาพ ซึ่ง André ก็ต่อสู้คัดค้านมาโดยตลอด แม้จะไม่สำเร็จ จนวันที่ สิบสอง กันยายน ในปีเดียวกัน Dieter Krombach ก็เสียชีวิตลงที่ประเทศเยอรมนี และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ André Bamberski พ่อที่ต่อสู้เพื่อลูกสาวมานานกว่า สามสิบเก้า ปี ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์ ถ้าแคร์กันก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมพามและน้องแมวจับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย